สวัสดีครับ ตอนนี้ครับกำลังจะไปทำบุญที่ชลบุรีครับ ไปทั้งทีมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในวันพักนักตะกร้อว่า ทำอะไรกันบ้าง คนขับครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คนนั่งท้ายครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันพักเบาๆนะครับ เราก็จะไปทำบุญกันที่ไหนวะ
ชลบุรีหนองมน
จุลกฐินใช่ไหม
ใช่
หนองมนครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศโดยรวมมาให้ดูนะครับ ว่าจะมีอะไรทำบ้างไม่แน่อาจมีสนามตะกร้ออาจจะได้พรชัยได้ลงไปเตะ ไปเซอร์ไพรส์คนแถวนั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปดูกัน ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่พักแล้วครับ ที่เราจะมาทำบุญนะครับ ก็เป็น ที่พักชื่ออะไรนะ ฮะ
ไม่รู้จำไม่ได้
ก็เป็น
สนามกอล์ฟ
ที่พักสนามกอล์ฟนะ ใกล้ๆกับวัดที่เราจะไปทำบุญนะครับ ก็ตอนนี้ก็ น้องๆทุกคนแล้วก็ทางอาจารย์ก็เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วครับ ก็ กำหนดการนะครับ เราก็จะไปวัดกันนะครับ ก็นัดรวมพล ที่นี่ 6:30 น.นะครับ เพราะว่า ตอนทุ่มหนึ่งจะมีพิธีเปิด งานนะครับ เก็บดอกไฟจุลกฐินนะครับ ก็ คอยไปดูด้วยกันนะครับว่าข้างในงานจะเป็นยังไงนะครับ ครับผม
ตอนนี้ก็ถึงที่พักครับ จะพาไปเดิน ดูรอบที่พัก แถวอ่างเก็บน้ำที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ เดิน ชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนที่จะไปทำบุญตอนเย็น นี่ครับ มือกล้อง เจ็ด
ครับผม
ดอ
สวัสดีครับ
บรรยากาศรอบๆครับ
นี่โอ้โหได้เลยเนี่ย
ได้ปะ มาหา location ถ่ายรูปครับ
มีสระน้ำด้วยครับ ดูจากสภาพสระแล้วไม่น่าจะมีคนเล่นมาเป็นปีแล้ว
ใครจะลงก็ลง อากาศดีมาก
อากาศดีมาก นี่ตอนบ่าย 3นะ
อากาศดี
ว่าใช้ได้
บรรยากาศอยากไปทะเลอย่างเดียวตอนนี้ ใกล้เลยนะศรีราชา เกาะสีชัง นี่ครับเบื้องหลังไอ้ที่พี่แมนลงรูปทุกวันนี่แหละครับ
กว่าจะได้รู้เข้ามา
พอจะได้รูปวันหนึ่ง นี่ครับ ทีมงานมี <laughs> ทีมงาน จัด
ทีมงานจัดโล
location ช่างกล้องโดยเลซี่ล็อกซี่ นี่ครับ วันหนึ่งลงประมาณ100โพสต์
บ่ต้องเดี๋ยวมาทาเขาด้วย
เออ
ได้รู้มาอีกแล้ว
นี่ครับ เบื้องหลัง
ได้รู้ไหมแล้ว
โอ้โหเยเค
มีแต่แปลกๆทั้งนั้น
ถ่ายแม่งเข้าไป
เอาพอไหม เอาพอป่ะ
ทีมงานใหญ่กว่าก๊อฟมาเยือนอีกตอนนี้ เปลี่ยน location ถ่ายรูปครับ ไป
ต้องถ่ายรูป
เดี๋ยวจัดให้
ถ่ายรูป
ไปอาร์ต
ครับ
เปลี่ยน location ถ่ายรูปครับ โมกอะไรนะ Do not fake อาร์ตเปลี่ยน
ครับ
location ถ่ายรูปเหรอ
เปลี่ยน location ครับเราจะเดินตามก๊อฟมาเยือน
ชื่อช่องเราชื่ออะไร
ช่อง อะไรดีวะ
อาร์ตมาเยือน
อาร์ตมาเยือน อาร์ตมาแล้ว
ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีมากครับคลิปนี้ครับเพราะว่าเราได้ออกมานอกสถานที่นะครับแล้วก็ เห็นบรรยากาศหลังจากที่เราอยู่ในมูลนิธิมา2 เดือนกว่าจะ3 เดือนนะครับ วันนี้เราก็ได้มาออกมาเปิดหูเปิดตาแล้วครับแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับก็ เสร็จจากตรงนี้แล้วก็เราก็จะเตรียมไปวัดทำบุญกันต่อนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีแห่กฐินนะครับก็ ไปดูแห่กฐินร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ก็มาเยือนเป็นไงครับจุดชมวิว
วันนี้มากันที่เขื่อน
อ่า
ก็บางพระนะครับ
อ่า อ่างเก็บน้ำพระ
นี่ครับในแบบของเรา
อ่า
สุดยอดมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้าง หลังจากเราซ้อมเสร็จแล้ว balance ชีวิตของเราก็ต้องแบบ
ยอด
ให้มันดูแลการพักผ่อนพักเต็มที่ซ้อมเต็มที่ ครับนี่แหละ balance ชีวิต
พูดดีว่ะ
เอ้าเรื่องจริง
เออ
มันคนเรามันจะไปด้านใดด้านหนึ่งก็ตายหนึ่งมันตาช่าง
เออ
ต้องให้มัน balance
เออพูดดีว่ะ
โอเคครับ เฮ้ยหยุดถ่ายวิดีโอได้แล้วถ่ายรูปนิ่งเร็วๆ
พูดเลย
โอ้จัด ให้แบบชัด
อาร์ตไทยอยู่บ่
ๆจัดไป
มองได้ไกลตัว
และรูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
มองนั่งตุ้ยกันเลย ช่วงนี้การถ่ายรูปช่วงแรกก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดต่อครับ
แนะนำช่างกล้องหน่อย
ไปเลยครับ แนะนำช่างกล้อง อันนี้หูดมาเยือนครับ
โชคดีครับ
ทักทายหน่อยพูดมาเยือนครับช่างกล้องเรา
ช่างกล้องห้ามแสงสีนะครับห้ามแสงสี
ตาบอดสี ไปครับ
ถึงแล้วครับ location ที่3เห็นทะเลครั้งแรกของวัน
ย้อนแสงไหม
ไม่เยอะเยอะ นี่อย่างเงี้ยสวยนี่ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเห็นทะเลวันนี้ในวันนี้
ก็เค็มดีครับ
สวยปะลูก
อยากจะแก้ผ้าลงตอนนี้ ดูแล้วน่าจะสนุก ดูเห็นบรรยากาศศรีราชาหรือเปล่าครับหรือหนองมนไม่รู้ แล้วก็โอเคนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนอนครับ
ก็อยู่ที่หาดหนองมนนะครับ ช่วงนี้ก็จะอากาศร้อนนิดนึงนะครับมาเร็วไป
เวลาที่แนะนำควรมาเวลา
น่าจะประมาณ5 โมงเกือบ6 โมงครับช่วงอาทิตย์ใกล้ตกพอดีครับ
อาร์ตใส่เกงขาสั้นไปนู่นดิไป
ทำไมอ่ะ
นั่นไง
กางเกงขาสั้น
ไปนั่งตรงชิงช้านั่นน่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
ถ่ายรูป ได้เวลาครับต้องไปภารกิจหลักของเราไปวัดใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับก็เตรียมตัวกันไปวัดนะครับไปเก็บดอกฝ้ายนะครับมาทอผ้า จุลกฐินกันครับวันนี้ครับ
ครับ ก็คือร่วมทำบุญกฐินครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งอยู่บ้านไม่เคยทำเลย เฮียบุญกฐินของภาคอีสานนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยใช่ป่ะ
ใช่ก็ มีบ่อยมากครับบุญกฐินแต่ว่าอีสานเขาเป็น บุญประจำปีของแต่ละ อำเภอแต่ละหมู่บ้านเลยแหละครับ
เป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ป่ะเฮีย
ใช่ก็เรื่องใหญ่เลยสิเพราะว่าแต่ละ หมู่บ้านเนี่ยจะมีทอดกฐินมีผ้า ทอดกฐินกันแล้วก็เหมือนเป็นบุญบ้านอ่ะ
อืม
ที่จะจัดทำขึ้นทุกปีเหมือนเทศกาลอ่ะเหมือนตามในจังหวัดมีเทศกาลงาน
อ่า งานประจำปีเออ
งิ้วงานประจำปีงานไหมอะไรทำนองนี้แหละก็
อ๋อ
ทุกคนก็ร่วมยินดีกันทำบุญกันค่อนข้าง
ครับ
ช่วยเหลือกันค่อนข้างดีอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ชลบุรีว่างานกฐิน
แถวภาคอีสาน
มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมดูว่าบรรยากาศรอบๆจะเป็นยังไง
ครับผมไปกันครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าหลังจากทำบุญกฐินเสร็จเดี๋ยวจะมีอะไรโชว์อีกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผม
โอเคไปเลย
ติดเปล่า